ยอดผัก Rainkohl มันอ่อนอยู่เลยนี่ Rainkohl ไรโคน อันนี้ เป็นอันนั้น ผักชีล้อม แก่แล้ว แก่ก็เอาเพราะว่ามันบ่มียอดอ่อน ชีล้อม ตัวนี้ผักชีล้อม แก่แล้วจะยอดแก่ๆ ผักชีล้อม